สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ประจำเดือน พฤศจิกายนปี 2563 ของชาวราศีตุลหรือผู้ที่เกิดลัคนาสถิตราศีตุล ในเดือนนี้จะเห็นได้ว่า ดาวพฤหัสบดีจะโคจรยกย้ายในช่วงของวันที่ 14 พฤศจิกายนปี 2563 โดยโคจรเข้าสู่ราศีมังกรเป็นเวลา 1 ปีหรือ 12 เดือน ดาวพฤหัสบดีโคจรได้ปทุมเกณฑ์ คือพระราชสีทรงศักดิ์แช่มช้อย สุขสามดังนี้จะเจริญยิ่งยศนา หากว่าชาติต่ำต้อยยกให้เสมอพง จึงเป็นเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่จะได้รับสิทธิพิเศษ ได้รับเรื่องราวแห่งความโชคดีในเรื่องของบ้าน หลักทรัพย์ รถและที่ดิน หรือตำแหน่งหน้าที่การงานยศถาบรรดาศักดิ์อย่างโดดเด่นนะคะ ดาวพฤหัสบดีคือดาวบุญ เป็นดาวแห่งบุญญาฤทธิ์และก็เป็นดาวสุภเคราะห์ดวงใหญ่ ซึ่งแสดงถึงกุศลผลบุญและคุณงามของความดี เป็นดาวแห่งการคุ้มโทษคุ้มภัย จึงโคจรมาส่งเสริมในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของเจ้าชะตาที่จะได้รับในเรื่องของหลักทรัพย์บ้านรถและที่ดิน หรือในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ซึ่งจะทำให้ท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่โดดเด่นเลยทีเดียว ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ดวงใหญ่ และเป็นดาวแห่งบุญกุศลคุณงามและความดี และยังเป็นดาวแห่งการคุ้มโทษคุ้มภัย เมื่อโคจรเข้ามาจึงทำให้ชีวิตของท่านนั้นจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบริบททั้งหน้าที่การงานและในเรื่องของการสร้างความมั่นคงเกี่ยวกับหลักทรัพย์บ้านรถและที่ดิน รวมทั้งได้ความเป็นเนื้อหอมของปฐมเกณฑ์ จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน ซึ่งส่งผลดีอย่างแน่นอนค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ จะเห็นได้ว่าดาวประจำตัวของท่านนั้นก็คือดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์เนี่ยโคจรเข้าเรือนของวินาศในช่วงของวันที่ 24 ตุลาคมถึง 17 พฤศจิกายน วินาศคือปกปิดปิดบังซ่อนเร้นปัญหาไม่คาดคิดนะคะ แล้วก็มาจากเรือนของมรณะด้วย จึงทำให้ช่วงนี้ท่านอาจจะเบื่อเบื่อเซ็งๆ หรือมีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วย ฉะนั้นจะต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วย และในช่วงนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของอากาศค่อนข้างแปรปรวน ฝนตกบ้าง แล้วก็มีอากาศเย็น ฉะนั้นจะต้องระมัดระวังเรื่องของการเป็นหวัด การดูแลการปวดหัวเป็นไข้และตัวร้อนนะคะ ขณะเดียวกันดาวประจำตัวของท่านนั่นก็คือดาวพระศุกร์ จะโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีตุลมาตรฐานตำแหน่ง เกษตราธิบดีแสดงถึงความหนักแน่นมั่นคงและถาวร ในช่วงราวๆ 18 พฤศจิกายนถึง 11 ธันวาคม ซึ่งเป็นมาตรฐานของความอุดมสมบูรณ์ ฉะนั้นสุขภาพร่างกายของท่านจะดี และ ขณะเดียวกันดาวพระอาทิตย์ก็โคจรเข้ามาสนับสนุนในดวงชะตาจึงก่อให้เกิดผลดี ซึ่งมาจากเจ้าเรือนของราภะ และได้มาตรฐานเอกนระอุดมเกณฑ์ เป็นเกณฑ์แห่งความโชคดี เกณฑ์แห่งความโชคลาภที่จะประสบความสำเร็จ ซึ่งโคจรมาได้ตำแหน่งคู่สมพลด้วย คือดาวพระอาทิตย์และก็ดาวพระศุกร์ จึงส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จ และในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน ความโชคดี หรือในเรื่องของการติดต่อการค้าขายการเจรจา ดาวพระพุธก็โคจรเข้ามาส่งเสริมกับตัวท่านในวันที่ 4 ถึง 25 พฤศจิกายน พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบาจึงเป็นคู่แห่งธาตุน้ำ ส่งผลในเรื่องของการติดต่อการค้าขายการเจรจาทำให้ท่านมีเกณฑ์ที่จะประสบความโชคดี เพราะดาวพุธมาจากเรือนของสุภะคือเป้าหมายแห่งการดำเนินชีวิต สุภะคือการครองชีวิตวิถีชีวิตหรือการดำเนินชีวิต ฉะนั้นเป้าหมายของท่านในเรื่องของ กิจกรรมที่อาจจะทำอยู่เช่นในเรื่องของการติดต่อการค้าการเจรจาหรือว่าการขายหรือการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโปรเจกต์งานเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะในเรื่องของการงานก็มีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จมีความโชคดีฉะนั้นชีวิตของท่านจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงประสบความโชคดีในเรื่องของการค้าการขายการเป็นนายหน้าการเป็นนักลงทุนการติดต่อในเรื่องของการค้าขายด้วยนะคะ ด้านการเงินนะคะจะเห็นได้ว่า ดาวเจ้าเรือนการเงินของท่านนั้นก็คือดาวพระอังคารณขณะนี้ดาวพระอังคารเนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีมีนในเรือนของอริตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาคมถึง 27 ธันวาคมเป็นช่วงที่โคจรเสริฐมนพักนะคะก็คือเดินหน้าและถอยหลังอยู่นั่นเอง แล้วก็โคจรอยู่ในเขาเรียกว่ามุมธุระสถานภพจึงเป็นเกณฑ์ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้มีอุปสรรคและปัญหามีเรื่องของรายจ่ายจุกจิกกวนใจหรือมีปัญหาเช่นการโดนผิดนัดนะคะไม่ชำระหนี้นะคะมีเหตุให้วุ่นวายใจเกี่ยวกับเรื่องของคนรักและคู่ครองและด้วยดาวมฤตยูซึ่งโคจรอยู่ในเรือนของปัตตนินะคะ ฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะมีทำให้เราหงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ คนที่เข้ามานะคะอาจจะนำปัญหามาให้นะคะมีคนที่จะเข้ามาพึ่งพาเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองในมุมนี้ถือว่าการเงินยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ การเงินมีปัญหาวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของรายจ่ายนะคะ จุกจิกเป็นเงาตามมา และเป็นดาวเจ้าเรือนของปัตตนิคือความรักหุ้นส่วนคู่ครองหรือพันธมิตร อาจจะนำความวุ่นวายมาให้กับท่านนะคะ ช่วงนี้ เช่น อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนรักอาจจะต้องมีเกณฑ์ป่วยเจ็บเป็นไข้ไม่สบาย หรือคนที่ทำธุรกิจธุรกรรมอะไรนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะส่งผลให้เจอปัญหาเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองด้วย ดาวพระราหูโคจรเป็นมรณะแก่ดวงชะตา ดาวพระราหูมาจากเจ้าเรือนของปุตตะอาจจะส่งผลให้ใน ช่วงนี้นะคะ มีปัญหาในเรื่องของ บุตรบริวารอาจจะมีเกณฑ์ป่วยเจ็บไข้ไม่สบาย หรือบริวารที่รอบๆตัวนะคะ ที่ได้อยู่ร่วมกันมาหรือว่าทำงานร่วมกันมา มีเหตุจะต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนไปออกจากงานนะคะ ย้ายงานหรืออาจจะไม่ได้ร่วมทำงานกับเราก็ได้นะคะ สำหรับการพยากรณ์ประจำเดือนพฤศจิกายน ปี 2563 ในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัว การที่จะมีในเรื่องของหลักทรัพย์บ้านรถและที่ดิน ก็ขอให้ชาวราศีตุลย์นั้นประสบความสำเร็จโชคดีมีชัยทุกๆคนเลยนะคะ